ท่ามกลางหุบเขาสูงชันในป่าดำลึกลับแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆที่ดูราวกับหยุดเวลาอยู่ในศตวรรษที่แล้วหมู่บ้านนี้ถูกล้อมรอบด้วยป่าสน และภูเขาที่ทอดตัวไปในความมืดภายใต้ร่มเงาของหมอกหนาและแสงจันทร์ซ่อนเร้นมีเรื่องเล่าขานถึงเสือเขี้ยวดำ นักล่าลึกลับที่เชื่อกันว่ามีพลังเหนือธรรมชาติและว่ากันว่าไม่มีใครสามารถสู้มันได้ ชาวบ้านเล่าขานว่าเสือเขี้ยวดำ ปรากฏตัวเมื่อใดความสยองขวัญย่อมตามมาคำสาปนี้เป็นเหมือนเงาทะมึนที่ครอบงำหมู่บ้านทุกครั้งที่มันโผล่เข้ามาล่าพวกเขาดวงจันทร์จะกลายเป็นสีเลือดแสงจากตะเกียงจะริบหรี่จนแทบดับมันล่าด้วยความเงียบงันไม่มีใครเคยเห็นหรือได้ยินเสียงของมัน กระทั่งความเจ็บปวดเฉียบพลันจากเขี้ยวแหลมคมราวกับใบมีดที่จมลงสู่เนื้อของเหยื่อ ในคืนหนึ่งหลังฝนตกหนักดินโคลนและลมหนาวกระหน่ำหมอกที่ลงต่ำพัดผ่านและบดบังสายตาทำให้หมู่บ้านนั้นดูราวกับป้อมปราการที่ล่องลอยอยู่ในทะเลหมอกฟรังโกหนุ่มชาวประมงคนหนึ่งตื่นขึ้นกลางดึกเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากทุ่งหลังบ้านฟรังโกใจเต้นแรงแต่ความอยากรู้อยากเห็นดึงเขาออกไปเขากวาดตาไปรอบๆพลางเพ่งมองในความมืดและเห็นแสงบางอย่างเรืองออกมาจากหินเก่าๆที่อยู่ตรงกำแพงโบสถ์ร้าง เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้และสิ่งที่เห็นก็คือข้อความปริศนาที่ถูกเขียนไว้ด้วยตัวอักษรลึกลับและเลือดสด ผู้ที่ฝ่าฝืนดินแดนแห่งความตายจงเตรียมตัวสู่ความชำระฟรังโกรีบวิ่งกลับบ้านเพราะรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากในเงามืดแต่ไม่ทันจะถึงบ้านเขาได้ยินเสียงกรรโชกที่เย็นยะเยือกซึ่งดูเหมือนมาจากทุกทิศทาง ข่าวการตายของฟรังโกแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านศพของเขาถูกพบในทุ่งหญ้าหลังบ้าน โดยร่างกายของเขาถูกขย้ำอย่างโหดร้ายและถูกกัดอย่างบ้าคลั่งลำคอของเขามีรอยแผลลึกเหมือนโดนข่วนด้วยกรงเล็บเหล็กที่แหลมคมทุกคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของเสือเขี้ยวดำแม้ไม่มีใครเคยเห็นมันเต็มตาแต่หลายคนเคยเห็นเงาสีดำรูปร่างสูงใหญ่ ทะมึนแวบผ่านต้นไม้ในป่าและได้กลิ่นคาวเลือดที่คลุ้งออกมาจากเงามืด คานชายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านผู้เคยอาศัยในป่าลึกเล่าเรื่องเก่าแก่เกี่ยวกับเสือเขี้ยวดำและตำนานโบราณที่ว่ากันว่า เสือเขี้ยวดำคือวิญญาณแห่งการล่าซึ่งถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังลึกลับในป่าดำ คานเตือนว่า ไม่มีใครรอดพ้นจากมัน หากยังไม่แก้ไขคำสาปที่มันถูกปลุกขึ้นมาแต่เขาก็ไม่อาจอธิบายได้ว่าคำสาปนั้นคืออะไร หรือวิธีใดที่จะช่วยให้พวกเขาพ้นจากเงื้อมมือของมัน คืนนั้นมาลินสาวสวยผู้กล้าหาญตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน เธอเก็บเทียนไขและตะเกียงน้ำมันเตรียมออกเดินทางเข้าป่าเธอเชื่อว่าคำสาปและพลังที่ทำให้เสือเขี้ยวดำมีชีวิตอยู่นั้น ต้องมีจุดกำเนิดบางอย่าง มาลีนเดินฝ่าป่าลึกที่ทึบและเงียบสงัดดวงจันทร์แดงเริ่มโผล่ขึ้นมาท่ามกลางหมอกหนา เธอเห็นเงาดำของเสือที่จ้องมองมาจากไกลๆแสงตาแดงของมันส่องแวววาวประหนึ่งเปลวเพลิง มาลินถือดวงไฟเล็กๆเข้าใกล้มันในเงามืดพลางสวดมนต์โบราณที่ได้จากคัมภีร์เก่า เธอส่องไฟไปที่ดวงตาเรืองแสงคู่นั้นพลางเอ่ยถ้อยคำของการชำระล้างสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเงียบงันของเสือเขี้ยวดำซึ่งเหมือนกำลังหวาดกลัวมันเองมาลินรู้ว่าคำสาปได้สะท้อนถึงวิญญาณที่มันล่ามาให้กลายเป็นพันธนาการต่อตัวมันเอง ดวงตาของเสือเขี้ยวดำเริ่มล้มเหลว และละลายเป็นเถ้าธุลีในพริบตามันหายไปท่ามกลางสายหมอกและทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่มืดมิด รุ่งเช้าหมอกค่อยๆจางหายและดวงอาทิตย์ส่องแสงมาอย่างอบอุ่นหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่มีเงามืดปกคลุมอีกต่อไป คำสาปถูกทำลายและเสือเขี้ยวดำก็กลายเป็นเพียงตำนานลึกลับที่ไม่มีใครอยากให้มันกลับมาอีก